สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เรามากันใน map เจ้า Gerald เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในฝันเรานะคะ และหน้าของมันเนี่ยก็จะอวบอ้วนมากๆ เขาเนี่ยจะทำให้ฝันของเรากลายเป็นฝันที่สยองขวัญ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
มาเล
เย้
ยยูฮู
ความฝันอ้าว
โฮ้ย ง่วงจังเลยนะเนี่ย ถึงเวลานอนสักที แล้ววันนี้ฉันจะฝันอะไรดีนะ ฝันถึงฉันสิ
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้หน้าลูกชิ้นไอ้
อุ้ย
เฮ้ย
หน้าลูกชิ้นคืออะไร
อุ๊ย
นี่มันเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมพวกเรามาอยู่ตรงนี้กันล่ะทุกคน โอ้พระเจ้า
มันเหมือนไม่ใช่โลกแห่งความ
เฮ้ย
โดนดูดมา
เฮ้ย
ไอ้ที่นี่ไหนอุ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ บ้านนี้ทำไมมันมีชุดแบบนั้นนี่ไม่ใช่ชุดพ่อแม่ฉันแน่แล้วนั่นมันตัวอะไรกันนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ว้า
ตรงนี้มีการ์ดอะไรไปไหว้แล้วนะ
ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าลูกชิ้นออกมาแล้ว
อุ้ย
ว้าผมโดนจับ
รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราจะอยู่ในความฝันร้ายและฉันคิดว่าเราจะต้องหาทางออกจากที่นี่ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปหาของกันเถอ
ไปเล
ะ
ย
เฮ้ย
ไม
มานี่เดี๋ยว่นี้นะสล็อตเฮ้ยฉันโดนจับแน่ใครก็ได้ช่วยฉันทีช่วยฉันที
สล็อตวิ่งเร็ว
ฉันโดนจับ มาอยู่ในฝันของฉันซะดีๆเฮ้ยฉันโดนมันจับแล้วก็โดนมัดด้วยอ่ะ
ฉันเจอคีย์การ์ดของเจอรัลเดี๋ยวฉันไปไข
ผม
พวกเรากำลังจะฝันร้ายใครก็ได้ช่วยด้วย แม่ครับเฮ้ยขอบคุณมากเลยว้า
สล็อตเออสล็อต สล็อตวิ่ง
ยวิ่งจอวิ่ง
อุ้ยเรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยงงมาก
อึ๊บ เอ๊ะ
เอามาอยู่ไหนเนี่ย
เลยเนี่ย
ฉันก็งงเหมือนกันรู้สึกว่าในบ้านแห่งนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นดินแดนแห่งเทพนิยายดูสิมีเถาวัลย์ไม้เต็มไปหมดเลยจุ๊บแจง
ฉันเอาหนังสือพ่อนายมาเอาไปไว้ที่ไหนอะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้ฉันเจอกับหัวคน
อ้าว
สยองมาก
โอ้โห
นี่มันต้องฆ่าคนเป็นร้อยร้อยคนแล้วเอาหัวมากินอย่างแน่นอน
เฮ้ยไอ้เจ้าบ้านั่น
อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
เอาละ
อย่าไปทางนั้น
ฉันรู้สึกว่าหัวนี้มันต้องเฮ้ยพี่เกด อยู่ดีๆก็เอาบันไดมาเล่นนี่จะเอาบันไดมาตีมันเหรอ
ได้ไหมได้ไหม
ฉันเจอหัวคนแล้วฉันเจอที่ใส่หัวคนนายมาเร็ว
ฉันไขก่อนนะ
อยู่แถวแถวไหนอะทางเดินหรือเปล่า
นายเดินมาเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆ
มานี่มานี่มานี่มา
จัดไปตอนนี้ฉันต้องหาจอจอก่อนนะ เจ้าเจอโร่มันกำลังตามหาพวกเราอยู่โอเคฉันวางเรียบร้อย ขอบคุณมากฉันทรมานเหลือเกินฉันได้กุญแจสีแดงมาพี่ไหม
ตอนนี้
เดี๋ยวนี่ไงนี่
ฉันมีกุญแจดำในมือ
งั้นนายเอากุญแจดำไปเปิดก่อนรู้สึกว่าห้องทางใต้ดินเนี่ยจะใช้กุญแจทั้งหมด 3-4 อันฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่
ฉันไขเหลืองไปแล้วฉันไขเหลืองไปแล้ว
งั้น เดี๋ยวฉันจะเอาสีแดงไขลงไปนะ ปรึ้ม โอเคเรียบร้อยแต่ฉันเห็นไม้อยู่ตรงเนี้ยมันจะต้องใช้ขวานจุ๊บแจงเจอขวานไหม
ขวานไม่มีอยู่ในโลกนี้ฉันเอาไปสับหัวพวกมันหมดแล้ว
รีบไปรีบไป
พวกนายฉันขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมช่วยกันหาสมุดหน่อยสมุด
รู้สึกว่าจะมีสมุดที่หายไปอยู่เราต้องเอาสมุดไปไว้ตรงนั้น
แล้วยังไงต่อจ้าเด็กน้อย
ฮ่านายมาตรงนี้ไม่ได้หรอกนี่ไม่เจอแล้วไว้มันมาได้
พวกนายรูปหมีเอาไปไว้ไหนอะ
รูปหมีเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เจอแล้ว
พี่ไม้ฉันเจอแล้วกุญแจสีดำอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราเปิดตู้เย็นลึกลับได้และข้างในโอ้โห
ที่บ้านนายทำโรงฆ่าหมีเหรอ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่บ้านฉันนี่บ้านพี่กิตตาหากเล่าพี่กิตชอบกินหมี
เฮ้ยตัวนี้มันไล่อะไรตามเราแต่เราถือเทียนอยู่หนีเร็วหนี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 
อีวาเกมเมอร์ พาไปตู้
เฮ้ยนายถือเทียนเหรอเทียนเอามาละลายน้ำแข็งตรงนี้ในห้องฆ่าหมีมาเร็วมาเร็ว
เออ
เอางั้นไปด้วยกันเลยอีวาไป
เร็ว
มาตามมาตามมาตามมา
โอ้ยมันแยกชิ้นส่วนของหมีเต็มไปหมดแล้วดูเหมือนว่าเจ้าเจอรอบนี้จะชอบกินหมีเท็ดดี้เป็นพิเศษใครได้เทียนมาแล้วมาตรงนี้เร็วเฮ้ยมองซ้ายมองขวา
ฉันอยู่กับอีวาเกมเมอร์
มาจุ๊บแจงพี่ไม้พี่กิต let's go และเดี๋ยวก่อนนะฉันรู้สึกว่าเสียงของพี่โมหายไป
เฮ้ย
เพราะว่าผมโดนตายตั้งแต่แรกแล้วตายเลยในทีเดียว
อ้าว
น่าสงสารเอาล่ะฉันเก็บกุญแจของเอลซ่ามาแล้วพวกเราไปไขกุญแจอันสุดท้ายกันเถอะเราจะได้ช่วยพี่ชาโมมาจากความฝันด้วย
ฉันได้ยายแมงมุมอะไรไม่รู้เนี่ยเหมือนมูลี่เลย
ไปเร็ว
มูลี่เหรอนั่นมันเครื่องดักฝันของชาวอินเดียนแดงต่างหากเล่า
เอาเหรอ
ถ้าไอตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในความฝันร้ายทำไมเราถึงไม่ลองเอาเครื่องดักฝันไปทำลายมันดูล่ะ
ตรงนี้มีขวานเพื่อนเราได้ขวาน
เออหยิบขวานมาหยิบขวานมา
โอ้โหโชคดีชะมัดเลย
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้วโอ้โห
มันมาแล้ว
ทำไม
อุ้ย
มันโยกมาเลย
เอาเค
พี่ไม้ลองสู้กับมันด้วยเครื่องดักฝัน
รื่องดักฝันยิงดิ
เร็วเร็วเร็วสู้มัน
ยิงเปียวยิงเปียวเปียว
เออไม้ฉันจับซะดีๆ
คามิคาเซ่
เปียวเปียว มา
อ้าว
พี่ไม้โดนจับมาเครื่องดักฝันไม่ได้ผล
เขาให้ยิงโถ่เอ้ย
เอายิงเหรอ
ฉันต้องการขวานขวานอยู่ตรงไหนหรอ
ปลุกที
นี่เรามีนี่ไง
จัดไป
ปลุกฉันที
หมดเลยนะ
จุ๊บแจงไปช่วยพี่ไม้หน่อยนะ
แป๊บนึงฉันโดนตามอยู่ฉันโดนตาม
เฮ้ยพี่ไม้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วเราต้องรีบช่วยเขาฉันได้สมุดมาพี่กิตเราจะเดินไปตามหาพี่ไม้กัน
ช่วยด้วย
ว้ายพี่กิตเราไปตรงนั้นไม่ได้เราไปตรงนั้นไม่ได้ฉันล่อมันมาเองพวกนายช่วยพี่ไม้หน่อยนะ
ฉันจะไปแก้ตัว
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วโอเคขอบคุณมาก
ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีอีก 2-3 รูที่ยังไม่ได้ใส่หนังสือเข้าไปพวกนายเฮ้ยตอนนี้
ขาดหนังสือสีแดงกับสีดำ
ไอ้เจ้าโรนัล ไม่ใช่ดีมันชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่รอนอกคนละเกมเจอรัล
เจอละเจอล่อเจอ
เจอเรา
เจอโรมันตามฉันอยู่
ล่อ มันต้องมีสักเล่มหนึ่งที่ต้องใช้ไอ้รหัสเนี้ยตรงเนี้ยตรงเปียโนอะ
7เหรอ ไอ้จริงๆด้วย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
สวยแล้วไง
มันมายังไงเนี่ยมันมายังไง
โอ้พระเจ้า
มัน มายังไงเนี่ยพื้นเลยดูดิ
ฉันจะยิงมันฉัน ปัง
เออ
นี่ไงยิงโดนแล้ว
ช่วยไปกินเลย ขอบคุณมาก
หัวทิ่มหัวทิ่ม
หนังสือแดงนายใส่
ตื่นมาหัว
เฮ้ย
เร็วๆนายใส่เร็วๆ
ทิ่ม
เรา
เอ้ยฉันใส่หนังสือสีแดง
มันจะตื่นแล้ว
เรียบร้อยขาดแค่หนังสือสีดำเท่านั้น
7 6
รหัสอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
7 7 7อะไร7อะไรไม่รู้7อะไรไม่รู้
เจ็ดไรอ่ะเจ็ดไรอ่ะ
7
เอา
สวรรค์ชั้น7
เฮ้ยตัวสุดท้ายคือ9ตัวสุดท้ายคือ 9นี่ไง
เอ้ยตัวสุดท้ายคือ 9
แล้วตัวตรงกลางอ่ะหรือว่าเราจะมั่ว
มั่วเลยแล้วกัน
โอ้
ฉันว่าการมั่วคือทางที่ดีที่สุด
769อ่ะ769
769เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เห็นถูกเลย
งั้น759ล่ะ749
เอา 7
เอา
เฮ้ย
7 9 7 9
799
799 799
9 7 9 9
โอเคโอเคโอเค
โอเค
แล้วอะไรเนี่ยหนังสือ
ได้มาแล้วหนังสือเล่มสุดท้ายพี่ไม้ใส่ลงไปเลย
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป
อ่ะ
ยัดเข้าไปเลยเฮ้ยมันจะยัดหนังสือแล้วพี่ไม
มันมาแล้ว
้
มันมามันมา
จะตายไม่ได้นะ
มันมา
พวกเราต้องหลอกล่อมันเครื่องดักฝันใช้ได้รอบเดียวเหรอ
ใช่ฉันได้เราเรียนแล้วไปเลยเอาไงดีเดี๋ยวก่อนฉันจะ
มันหมดแล้ว
drop แล้วนายไปเก็บ
ฉันเอง
เรารอให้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 
ฉันจัดการให้
เออ
เอาแล้วนะ
เร็ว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 
ฉันจะใส่สมุดลงไป
ใส่ได้ไหม
ใส่ยากใส่เย็นใส่ยากใส่เย็นใส่ยากใส่เย็นกิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือ
เอ
โอเคโ
อ
โอ้
อ้โหเหมือนกันเหมือนเล่าเลย
ย นี่ฉันเจอแล้วที่ใส่บันไดจุ๊บแจงเอาบันไดวางเลยจ้า
แล้วฉันจะไปเอาบันไดที่ไหนอ่ะ
นายรีบขึ้นไปเอาของบันไดเอาบันไดอยู่ไหน
เอาบนมือนายไง
เอานี่คือบันไดเหรอ
เอานายคิดว่าอะไรล่ะตะเกียบมั้ง
เออ ใส่สิมันมาแล้วฉันจะยิงมัน
เรียบร้อยปีน
ยิงดิยิง
ด้านบนโอ้นี่ไงมีกุญแจสีเขียว
ไปเร็ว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 
กุญแจสีเขียว
เฮ้ย
มันคือกุญแจอันสุดท้ายนี่นะฉันจะไม่ยอมปล่อยพวกมันไป
ไขลงไปเลยจ้า
เฮ้ยมีห้องใต้ดิน
โอ้โห นี่คือประตูทางออกเหรอไม่ใช่นี่ นี่มันเป็นห้องใต้ดินแล้วก็ตรงนั้นมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะโอ้โหใช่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 
เฮ้ยเขาบอกต้องการถัง
นี่ฉันเจอแล้วถังอยู่ตรงนี้รับ
เอาถังไหนอะ เอา
เอาล่ะทุกคนฉันตัดแล้วฉันตักแล้วน้ำสะอาดนี่คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
เก็บ ฉันยังมีเครื่องดักฝันอยู่ฉันยิงมันเองถ้ามันมา
จัดไป ฉันคิดว่าน้ำอันนี้เนี่ยจะต้องเอาไปเปิดทางที่ตรงไอ้นั่นแน่เฮ้ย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 โอ้โห
ไหนวะ
ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังเรา
ฉันดักทางแกพวกแกได้แล้วพี่ไม้ยิงไม่โดนด้วยเห็นนะ
เอ้ายิงไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
ไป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 
เมื่อกี้กระสุนดักฝันนี่จะมาเฉี่ยวหัวสล็อตแล้วเนี่ย
อีกแค่20 วิเราจะรอดไหมอ่ะ
เราจะรอด
เราต้องรอด
เอ้ย
ไหมล่ะ
วิ่งไปที่ห้องเตาผิงเราจะใช้อันนี้ดับไฟเตาผิงห้องนี้แหละทุกคนขอให้ทุกคนมารวมกันที่นี่
10 วิ 10 วิ
พวกเราจะต้องรอดไปให้ได้
ไม่
ไป
เฮ้ยออกไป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 
เย้
เย้
และแล้วพวกเราก็สามารถออกไปจากฝันร้ายนี้ได้จนสำเร็จ
เย้
สุดยอด
เจอโร่
นายไม่ได้ออก
ถ้าพี่โมไม่ได้ช่วยอะไรก็ไม่ต้องสุดยอดก็ได้ เร็ว
มันใกล้มาก
พี่กิต
ตอนนี้มันใกล้มาก
ไม่เราจะไม่ตายที่นี่เด็ดขาดโอ้โหโอ้โหสีข้างฉันไปแล้วสีข้างฉันไปแล้ว
มันใกล้แล้ว
มันหมุนอยู่
พี่กิตโอ้โห